อย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา สืบสาน
จะทอดไข่เจียว น้ำมันนี้ก็ทอดได้ผัดได้เอมเมอรัล ใส่ลงไปเลยในกระทะ เสร็จแล้ว ก็ต้องใช้นี่ขวดนี้คุณผู้ชมภูมิใจนำเหนอมากเลยซอสถั่วดำสูตรดั้งเดิมนะคุณผู้ชมตราสองพี่น้องวิของของเขาหอมจริงนะคุณผู้ชม ใส่ซอสถั่วดำลงไปสัก 2-3 หยด เสร็จแล้วก็จัดการทอดไข่ซะก่อน ร้อนไหมเนี่ยเช็คดู อุ้ยตายแล้วโอเคเลย อุ้ยตายซอสถั่วดำหอมมาก อุ้ยตายแล้วเหลืองเร็วมาก พอสุกแล้วเราก็จัดการ กลับไข่นะคะ อุ้ยเตรียมไว้ ไข่เจียวเดี๋ยวจะมาโปะหน้าผัดรวมมิตรมังสวิรัตินะครับ ไข่เจียวเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะผัดผัก แต่ตอนผัดเสร็จแล้วมันต้องรับประทานเลยใช่ไหมก็จัดการอุ่นกระทะร้อนไว้ก่อนนะคุณผู้ชม คราวนี้ตอนผัดผัก เราจะใช้น้ำมันงาตรามังกรคู่เป็นน้ำมันงาจีนนะคุณผู้ชมอุ้ยไม่ใช่ซื้อน้ำมันงาแบบประเภทเหยาะเป็นนิดนึงผสมกับน้ำมันชนิดอื่นแล้วก็มาหลอกขายว่าเป็นน้ำมันงาแท้แต่อันนี้เขาน้ำมันงาจีนมังกรคู่ อุ้ยตายแค่เปิดฝางา คุณผู้ชม นี่ใส่น้ำมันงาลงไปเลย หอมมาก แล้วก็จัดการใส่กระเทียมลงไป ใส่เห็ดหอม บีบน้ำซะหน่อย เพราะเราไม่ต้องการกระเทียมเจียวเราก็เลยใส่พวกมีน้ำลงไปผัดซะเลยทีเดียวเห็นไหมเป็นเทคนิค เพราะว่ากระทะเราร้อนยังไปกระเทียมเจียวอีกเดี๋ยวพอลงไปในกระทะก็เป็นกระเทียมไหม้ไปเลยนะคุณผู้ชม ทีนี้ก็ใส่ทุกอย่างที่อยากจะใส่ที่มันเป็นมังสวิรัติเต้าหู้เขาบอกรับประทานเสร็จแล้วได้โปรตีน แปะก๊วยความจำจะดีไม่ขี้หลงขี้ลืม แห้ววันนี้ใช้แห้วกระป๋องตรา UFC ขาวจั๊วกรอบกรอบ ถั่ว ลันเตา เห็ดหูหนูดำนะนี่แช่น้ำแล้วตราปลาทองเห็ดหอมก็ใช่รวมถึงดอกไม้จีนวันนี้ตราปลาทอง แครอทตรายิ่งศักดิ์ทำเองนะคะ ไม่ได้มียี่ห้อแปะกล้วยก็เอาเป็นแปะกล้วยกระป๋องตรา UFC นะคุณผู้ชม เห็นไหมดูน่ารับประทานมากเลย ช่วงเทศกาลกินเจคราวนี้คุณผู้ชมก็ลองดูสิ ง่ายด้วยนะ พริกไทยป่นสักหน่อยหนึ่ง ทำเป็นเมนูมังสะ พักใส่ไข่แต่ถ้าคุณผู้ชมจะกินเจกระเทียมใส่ไม่ได้ไข่ใส่ไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นบาปกรรมเพราะเราอีก แย่เลย โอเคนะ เราว่าเก๋กว่าผัดโหงกวย น่ารับประทานมากใส่ทั้งแห้วแปะก๊วยตรา UFC ดอกไม้จีน เห็ดหูหนู แล้วก็อะไรอะเห็ดหอม ตราปลาทองน้ำมันงาตรามังกรคู่ปรุงรสใส่น้ำตาลไปแล้วพริกไทยไปแล้วอย่าลืมใส่ซอสถั่วดำ ตราสองพี่น้อง ขวดเดียวหอมเลย อุ๊ยตายแล้ว work มาก เดี๋ยวเสร็จจากทำให้คุณผู้ชมได้ชมคนนี้จะชิมเอง เพราะชอบมาก วาง อุ่นให้ร้อน ปิดไฟ ย้ายเตาร้อนๆมา วางตรงนี้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ตามมาคุณผู้ชม พร้อมเสิร์ฟอ้อลืมไป ไข่เจียวด้วยเดี๋ยวหายไป ตายแปะกล้วยมันน่ากินมากเลยดูสิแห้วอีก อุ้ยโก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 ยใส่ น่ารับประทานนะคุณผู้ชมพอดีหนึ่งกระทะเป๊ะเวอร์เลย เม็ดมะม่วงหิมพานต์หน่อยเพิ่มมูลค่าให้ดูหอมๆไข่เจียวเตรียมไว้แล้ว ปิดไว้ไม่ให้เห็น ซ่อน โอ้ยตายแล้ว เก๋จังเลย ลูกๆก็กินไข่เจียวไปแม่กับพ่อก็กินของที่อยู่ข้างล่างเนาะ
อาหารไทยไทยของดีโบราณโบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทยอย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com